สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel คุณสังเกตง่ายๆนะครับดูที่หน้าแพรวพราวกับน้องซันนะก็คือไป ขึ้นเขียงมา <laughs> ดูน่ากลัวไหมครับขึ้นเขียงนะก็คือไปโมหน้ามาใหม่ การโมหน้านะครับการทำให้หน้ามันเข้าที่เข้าทางนะครับ เนี่ยเป็นจุดที่ใครหลายๆคนเนี่ยอยากจะไปทำ อยากจะบินไปถึงเกาหลีอยากจะไปโมหน้าใหม่ซึ่งสองคนก็อยู่ในช่วงที่ คือหน้ามันบวมอะเอาตรงๆแล้วกัน หน้ามันจะบวมแค่ช่วงแรกๆนะครับเดี๋ยวพอมันเข้าที่เข้าทางทุกอย่างมันจะลงล็อกแล้วก็จะเป๊ะเมื่อหายดีนะครับอย่าง นพพงศกรใช่ไหมเมื่อก่อนอ่ะก็ไปทำหน้าแบบนี้แหละนะคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมหน้าบวมจังทำไมหน้าเก่าดูดีกว่าสู้หน้าเก่าก็ไม่ได้ปรากฏว่าหน้าเข้ารูปครับหน้าหวานหล่ออย่างก็พระเอกหน้าหยกนะฮะดูดีขึ้นมาเลยนะครับก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะเนาะอ่ะทีนี้ในเรื่องของการแสดงบ้างนะครับถึงจะไปโมหน้ามาใหม่หน้ายังไม่เข้ารูปเข้ารอยก็ไม่ต้องมีดราม่านะครับเพราะว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มัน ฉีดเสริมเติมแต่งเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการรักษาเนาะเมื่อรักษาไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องรอให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นปกติ นั่นก็คือการ ที่ให้แผลที่มันอักเสบข้างในหรืออะไรที่มันเป็นการบวมเนี่ยเขาจะมียาทานลดบวมมานะครับ สุดท้ายก็นะเดี๋ยวก็เหมือนเดิมครับหมายถึงว่าหน้าเข้ารูปเข้ารอยสุดท้ายก็สวยหล่อยิ่งกว่าเดิมอีกนะเอาตรงๆเลยนะครับ ก็คือจบไปแล้วนะครับสำหรับแพรวพราวแสงทอง X The SP Band นะครับณร้านลำน้ำลาดกระบังนะฮะไปลาดกระบังเลยเนาะคืนนี้สนุกมากๆเลยนะครับทางคุณพัฒนันก็ออกมากล่าวนะครับว่าคืนนี้สนุกจริงๆสนุกมากๆขอบพระคุณทุกคนที่มาหน้างานและแฟนคลับในกลุ่มปิดนะคะเห็นรอยยิ้มและความสุขของทุกคนแล้วทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจมากจริงๆค่ะ ขอบคุณผู้จัดใจดีอย่างพี่เค ขอบคุณเจ้าของสถานที่และพนักงานของร้านทุกคน ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากแม่ๆพี่ๆด้อมๆนะฮะพี่ๆด้อมๆนะครับ <laughs> ด้อม SP เนี่ยที่มอบให้ทั้งแพรวซันและมาลัยต้อนรับ ทีมอาจารย์นักดนตรีนะคะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากทิปหน้าเวทีทุกบาททุกสตางค์ค่ะขอบคุณมาลัยจากบอส G-Tech บอสตั้มเกรียงไกรอีสานศิลป์ด้วยนะคะที่มาให้กำลังใจพวกเราทีมงาน ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าบอสตั้มเนี่ย คือมีอะไรแบบ เขาเรียกว่าอะไรถูกชะตาใช่ไหมฮะคือเหมือนกับว่าบอสแกถูกชะตากับแพรวพราวแล้วก็ซัน ด้วยความที่ว่าทั้งสองเนี่ยนะฮะเอ็นดูแพรวพราวกับซันนะครับ ก็เลยโปรโมทให้ซะเลยนะกับเพลงล่าสุดที่ปล่อยออกมานะครับเกรียงไกรอีสานศิลป์เนี่ยเขาเต็มที่แล้วก็เขาดูคนเป็นและแอดดิวเชื่อว่าถ้าสองทีมนะครับได้จับมือกันได้แบบว่าร่วมด้วยช่วยกันไปยาวๆเป็นการ support ระหว่างพี่น้องอ่ะ มันก็จะทำให้วงเติบโตเร็วคนรู้จักมากขึ้น แล้วก็จะทำให้เหมือนกับการที่แพรวๆถูกว่าถูกด่ามาโดยตลอดเนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งที่มันดีขึ้นเพราะว่าทุกคนเนี่ยล้วนที่จะเสพความจริงล้วนที่จะดูอะไรที่มันมีความสุขเมื่อไปถึงขั้นนั้นแล้วทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่ามันเป็นขั้นที่เจริญกว่าไงท่านผู้ชมคิดตามนะครับมันคือขั้นที่เจริญกว่าเดิมคือขั้นที่เจริญกว่าในสิ่งที่ตัวเองทำในปัจจุบันหมายถึงว่าคนเรามันก็ต้องมีการพัฒนามี connection มีคนรู้จักมีคนเอ็นดูมีคนที่อยากจะเอาคลิปเราไปเผยแพร่ไปโปรโมทในเรื่องของงานเพลงอะไรเงี้ย เอาให้มัน worldwide ไปเลยครับเอาให้มันดังเปรี้ยงปร้างไปเลยเนี่ยแหละคือความภูมิใจของแฟนคลับนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเสมอมารักนะคะแล้วก็จะมี Special Thanks นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างอ่ะ ขอบคุณมาลัยเซอร์ไพรส์แม่เดือนโปรตุเกส 2,000 ทิปหน้าเวทีแม่ชนัญญา 4,000 น้องกี้สปป.ลาวทิปนักดนตรี 800 แม่เอ็มมอบช่อดอกไม้ซันแพลวของกินของฝากพี่หมวยแม่แดงบัตรฟรีจากแม่แม่พี่ๆรอบที่ 290 แม่กมลวัน5ใบแม่ยาคิก25ใบพี่สิริกัน10ใบ แม่ปาริตา15ใบพี่วา SP 15ใบพี่พัฒนาโคราช10ใบถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย ก็เป็นคำขอบคุณของ สาวสุดเซ็กซี่คนนี้นะฮะตอนนี้คือแพรวๆคือแบบหน้าหวานหวานเลยนะฮะแต่ยังไม่เข้ารูปเข้ารอยเดี๋ยวรอเข้ารูปเข้ารอยก่อนทุกอย่างมันก็จะดีกว่าเดิมเพราะว่าอันนี้คือช่วงแบบ ก็อย่างว่าแหละไปทำหน้ามามันก็ต้องรอให้หายบวมก่อนใช่ไหมครับก็ต้องรอกันไปก่อนอ่ะเนาะโอเคภูมิใจที่ศิลปินได้ พูดความจริงแล้วก็ได้อัปเดตในสิ่งที่เป็นความจริงให้กับพวกเราเนี่ยได้กระจ่างได้รู้ว่าการอัปเดตมันดีตรงไหนมันดียังไงนะครับไปอยู่กับอีสานนครศิลป์เกรียงไกรอีสานนครศิลป์เนาะแล้วก็มีความรู้สึกดีๆกับครอบครัวแสงทอง SNP มาลัยทิพย์ต่างๆของฝากแล้วก็ พนักงานทุกๆคนนะครับ มาลัยน้ำใจนักดนตรีด้วยนะแล้วก็รวมถึงทิปทุกบาททุกสตางค์นะครับแล้วก็อะไรอีกอะมีหลายคนแหละที่เป็นแบบนะ มอบสิ่งดีๆมอบพลังบวกให้กับเธอนะครับแพรวซันจะเป็นจุดต่อยอดที่บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะแอดมองใครแล้วไม่เคยผิดพลาดแน่นอนวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ